สวัสดีครับกลับมาเรียนรู้เทคนิคการสร้างแผนที่ด้วย Power BI ไปด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเนื้อหาในวันนี้เรามาเรียนรู้ถึงวิธีการที่เราจะรวมเอา shapefile ของหลายๆจังหวัดเข้ามาให้เป็น เหมือนแผนที่ตัวเดียวนะครับ อย่างเช่นในที่นี้เนี่ยผมมีอย่างเช่นจังหวัดสงขลานะครับ คือจังหวัดจะติดกันหรือไม่ติดกันก็ได้นะครับในสงขลา แล้วถัดมามีจังหวัดพังงาอย่างนี้เนี่ยกระบี่แล้วก็ภูเก็ตนะครับ คราวนี้ลองมาดูว่าถ้าเราต้องการทำแผนที่ลักษณะนี้นะครับ เราจะต้องทำยังไงบ้างนะครับ เริ่มมาเดี๋ยวผมปิดอันนี้ไปก่อนให้ดูทีละขั้นตอนเลยนะครับ อันนี้นะครับเริ่มต้นมาเราต้องไปดาวน์โหลดตัวแผนที่มาก่อนนะครับ ในที่นี้เนี่ยผมมีตัวแผนที่ระดับอำเภอของแต่ละจังหวัดของประเทศไทยนะครับ อยู่ใน GitHub prasertcbs เนี่ย ถ้าเข้ามาในลิงก์นี้แล้วนะครับ ข้างบนตรงนี้จะมี Thailand GIS เนี่ยคลิกเข้าไปเลย พอคลิกเข้ามาแล้วนะครับ ให้เลือกมาที่ระดับของอำเภอนะครับ อันนี้ขึ้นอยู่ว่าเราอยากจะทำตัวจังหวัดในระดับไหนนะครับ อันนี้ผมขอใช้ตัวอย่างอำเภอ แล้วก็ให้มาเลือกตรงที่เป็น shapefile ที่เป็น zip นะครับ นี้จะทำงานง่ายที่สุดนะฮะ คลิกเข้าไป แล้วสมมุติว่าในนี้เดี๋ยวผมจะทำจังหวัดเอามีจังหวัดภูเก็ตนะครับ search เข้าไปเลยเนี่ยภูเก็ต .zip เนี่ยก็คลิกเข้าไปนะฮะ แล้วก็ตรงนี้จะมีให้ดาวน์โหลดตัว raw file ก็คลิกเข้าไป มันก็จะดาวน์โหลดเป็น zip ไฟล์มานะดาวน์โหลดอันที่ 1 ได้ คราวนี้ผมก็เอาจังหวัดพังงานะอยู่ตรงนี้พังงา แล้วก็คลิกดาวน์โหลดไฟล์เช่นกันนะครับ เลขอันหนึ่งเอากระบี่แล้วกันนะครับ จังหวัดอันดามัน กระบี่ตรงนี้ แล้วก็ตัวสุดท้ายผมก็เอาสงขลา อันนี้สงขลาเพื่อต้องการแสดงว่าเอาจังหวัดที่ตัว polygon shape เนี่ยไม่ติดกันก็ได้ สงขลาดาวน์โหลดมา แล้วผมเข้าไปที่ตัวดาวน์โหลดโฟลเดอร์ผมนะครับเนี่ยเราจะได้ไฟล์เนี่ย4ไฟล์ตรงนี้ที่เป็น zip ถัดมานะครับ เราก็กลับมาในตัวเว็บของเราแล้วก็เข้ามาที่เว็บไซต์ที่ชื่อว่า mapshaper นะครับ เดี๋ยวลิงก์ทั้งหมดพวกนี้ผมจะให้ไว้ใน description ด้านล่างด้วยนะครับ mapshaper.org แล้ว import ไฟล์เนี่ย ผมก็จะเข้ามาที่ตรงที่เราดาวน์โหลดเมื่อกี้นะครับ แล้วเราก็เลือกตัว zip ไฟล์เนี่ย4ไฟล์นี้แล้วก็ลากเข้ามาในนี้ได้เลยนะฮะ พอลากเข้ามาเสร็จปุ๊บทำไมอันนี้เห็นแค่สงขลานะครับ ตรงนี้มันจะเป็น layer นะครับ อย่างเช่นสงขลาถ้าผมจะดูภูเก็ตด้วยเนี่ย ก็มาคลิกตรงที่ลูกตาตรงนี้ หรือว่าจะให้ดูหมดก็คลิกหมดนะ แล้วตรงนี้ผมก็ใช้ตัว scroll ของเมาส์นะครับ กลิ้งดูตรงนี้ก็จะมีเห็นไหมครับเนี่ยภูเก็ตพังงากระบี่สงขลาแต่คราวนี้พวกนี้นะครับมันจะเป็นคนละ layer กันนะครับ ตอนที่เราจะเอาไปใช้งานนะครับ เราจะต้องทำอย่างนี้นะฮะเทคนิคถ้าเราไม่ได้มีโปรแกรมพิเศษอย่าง ArcGIS QGIS เนี่ยเราใช้แค่ mapshaper นี้เนี่ย เราก็ทำการ export ตัวนี้นะครับ export แล้วเราก็บอกว่าให้เป็น GeoJSON แล้วตรง command option เนี่ยเราก็พิมพ์คำว่า combine ขีดแล้วก็ layer เติม s เข้าไปนะครับ แบบนี้แล้วเราก็ export นะฮะ อันนี้มันจะได้เป็น output.json นะครับ แล้วเราลองมาเปิดด้วย mapshaper อีกทีนะครับ ผมสร้างแท็บใหม่แล้วก็คลิก mapshaper เนี่ย แล้วผมก็กลับมาที่ตรงนี้ ผมจะมีตัวไฟล์นะครับ output.json นี่ไปแก้ชื่อก็ได้นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมแก้ชื่อให้มันสื่อความหมายหน่อยนึงแล้วกันนะครับ map geojson แล้วเราก็ลากตัว geojson เนี่ยเข้ามา คราวนี้เราจะสังเกตว่ามันจะไม่เหมือนกัน อันนี้มันจะเหมือนว่ามันมีเป็น layer เดียวนะครับ ซึ่งแบบนี้เนี่ยเราเอาไปใช้งานในตัว Power BI ได้ง่าย เมื่อเทียบกับก่อนหน้านะครับ ก่อนหน้าเนี่ย มันจะมีเนี่ย4 layer ตรงนี้เห็นไหมครับ โชว์ขึ้นมาแบบนี้ งั้นพอได้เป็น GeoJSON แบบนี้มาแล้วนะครับ เราต้องการ Export อีกรอบนะครับ เพราะว่าตัวที่เป็น Power BI จะรองรับตัว TopoJSON อันนี้ผมก็บอก เปลี่ยนเป็น TopoJSON แล้วก็ Export นะครับ แล้วก็นอกจากนั้นเราจะเอาตัว Data ที่เป็น CSV ด้วยนะครับ เรามา Export ตรงนี้แล้วก็เป็น CSV ด้วย Export ไปเราจะได้เนี่ย map geo CSV map geo คราวนี้มาดูนะครับ เราก็จะได้ตัว map geo ตัวนี้ เดี๋ยวผมแก้ชื่อให้ถูกต้องก่อนดีกว่านะครับ ตัวนี้เนี่ย มันเป็น topo JSON ละ พอดีเมื่อกี้ผมไม่ได้แก้ชื่อตั้งแต่ตอน export นะครับ นี่เป็น topo JSON CSV ตรงนี้ ก็ ตั้งชื่อว่า map data แล้วกัน เนี่ยอันนี้ 2 อันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่เราต้องการ อันนี้ให้สังเกตนิดนึงนะครับ topo JSON เนี่ยไฟล์จะเล็กกว่า GeoJSON เนี่ย 5-6 เท่าเลยนะครับ จากประเภท 7 เมกมาเหลือ 1.2 เมกแค่นั้นเองนะฮะ คราวนี้พอเราได้แบบนี้มาแล้วนะครับ เราก็มา เปิดตัว Excel ของเราได้นะฮะอันนี้ผมเปิดตัว Excel แล้วก็มาที่ Data อย่างแรกเราจะดึงเอา Data มาก่อนนะครับ จากไฟล์ที่เป็น CSV แล้วก็ไปที่ดาวน์โหลดของเรามีตัว Maps Data ตรงนี้ คลิกเข้าไป ในนี้ก็จะมีตัวข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับแผนที่นะฮะอย่างเช่นมีจังหวัดนะครับแล้วก็มีว่าตัวอำเภอที่อยู่จังหวัดทั้งชื่อไทยชื่ออังกฤษแล้วก็มีโค้ดนะครับ อันนี้ผม transform data นะฮะ พอ transform เข้ามาตรงนี้นะครับเราก็มาเลือกอย่างเช่นบางคอลัมน์เนี่ย shape length shape area พวกนี้เนี่ยสมมุติเราไม่เอานะครับ เราก็คลิกแล้วก็ remove ทิ้งไป แล้วก็ตัวพวกนี้ดูโอเคแล้วอันนี้เรารู้เป็นประเทศไทยอยู่แล้วเราก็เลือกพวกนี้เนี่ยรหัสพวกนี้เราก็ไม่เอา สมมุติว่าผมต้องการเก็บเนี่ยชื่อภาษาอังกฤษของอำเภอแล้วก็ชื่อภาษาไทยแล้วก็มีรหัสนะครับซึ่งรหัสตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปใช้สร้าง Data นะครับอันนี้ คือเพื่อให้ตารางตัวนี้เนี่ยจะเป็นเหมือนตาราง Dimension ของแผนที่นะครับแล้วเดี๋ยวผมจะสร้าง Fact Table ให้ดูด้วยว่าถ้าเราจะใช้แผนที่พวกนี้ ตัว Fact Table เนี่ยควรจะสร้างยังไงนะครับสมมติอันนี้เราเอาแบบคร่าวๆตรงนี้ผมก็ ขอตั้งชื่อว่าเป็นตัว dim map ละกันแบบนี้ แล้วก็ พอได้อย่างนี้เราก็ close and load ตรงนี้เราได้ dim map นะแล้วคราวนี้เรามาสร้างตัวที่เป็น fact table นะครับสมมุติว่าเราจะมีข้อมูลบางอย่างเราก็บอกว่าเนี่ย เอาตัว p code เนี่ย copy เข้ามานะครับเราใช้เป็นรหัสเนี่ยจะดูแลได้ง่ายนะครับแล้วก็อันนี้สำหรับ เบื้องต้นนะครับผมจะเอาชื่อภาษาไทยเข้ามาด้วยให้ดูนะครับชื่อภาษาไทยของตัวอำเภอ แล้วสมมุติว่าเรามีข้อมูลสมมติว่าเป็นข้อมูลการ จำนวนนักท่องเที่ยวหรือจำนวนโรงแรมหรือจำนวนอะไรก็ได้นะครับอันนี้ผมสมมุติว่าเป็นข้อมูลที่ผมจะใช้ ฟังก์ชัน random between สมมติว่า10ถึง50 เข้ามานะครับแล้วก็ copy ลงมา ถือว่าเป็น test data นะครับส่วนอีกอันนึงเป็น random between 100ถึง200แล้วกัน คราวนี้ตัวในที่นี้นะครับตัวที่เป็น fact table เนี่ยอันนี้ผมแค่ต้องการโชว์ชื่ออำเภอให้ดูแต่จริงๆแล้วตอนที่เราสร้างนะครับใน database เรามันควรจะอ้างถึงตัวรหัสนะครับเพราะว่าชื่ออำเภอเนี่ยโอกาสที่จะมีซ้ำกัน อำเภอชื่อเดียวกันมีมากกว่าใน1จังหวัดก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นเราจะใช้ตัวพวกนี้ถ้าเราสังเกตนะครับตัวพวกนี้จริงๆแล้วมันก็คือ4ตัวแรกของรหัสไปรษณีย์อย่างเช่นเมืองกระบี่เนี่ยน่าจะเป็น81010นะครับถ้าเติมตัวสุดท้าย0เข้าไปทั้งหมดเนี่ยมันก็คือ รหัสไปรษณีย์คราวนี้ ผมจะลบคอลัมน์นี้ทิ้งไปนะครับเมื่อกี้เพื่อต้องการให้ดูมันชื่อของ อำเภออะไรนะฮะแล้วตรงนี้เดี๋ยวตรงนี้ผมเอาสูตรของ random between ออกนะครับเลือกไว้ copy แล้วก็ มา place special เป็น value ตรงนี้เราได้ Data มาแล้วนะครับ ไฟล์ Excel เราสั่ง save ตัวนี้ไปนะครับ save ไปสมมุติว่าผม save ไปในดาวน์โหลดเหมือนกันนะครับ ผมตั้งชื่อว่า map provinces แบบนี้แล้วกัน แล้วก็ save คราวนี้ผมปิดตัว Excel ไปนะครับ คราวนี้ก็มา start Power BI แล้วผมก็สร้าง blank report ขึ้นมาตรงนี้ อย่างแรกเราก็ get data จากตัว Excel ตรงนี้อันนี้ผมต้องการประหยัดที่นะครับ ผมก็เลยหดตัวไอคอน ถ้าไม่หดเนี่ยก็อยู่ตรงนี้ มาดูแบบนี้ก่อนแล้วกันExcel แล้วก็เลือก map provinces ตรงนี้ และในนี้เราก็จะมีแท็บ 2 อันของเราตัว dim map กับ fact table นะครับเนี่ยหน้าตาออกมาเป็นแบบนี้ เราก็เลือกไว้ 2 อันนี้แล้วเราก็ transform ตัว data เราก็ดูอันนี้ก็ดูโอเคนะครับ แล้วก็มาดูตัว dim map ของเราด้วยนะครับ Dim map อันนี้มีปัญหานิดหนึ่งมันเดาตัวคอลัมน์ไม่ได้มันก็เลยตั้งเป็น 1 2 3 เราก็จะเอาแถวแรกนะครับ เป็นชื่อคอลัมน์ เราก็เนี่ยมาเลือก use first row as headers ตรงนี้ คลิกไปคราวนี้เราก็จะได้เนี่ยชื่อพวกนี้ถูกต้องละพอได้ถูกต้องตรงนี้ชื่อตารางอะไรทุกอย่างผมเอาตามนี้ เราก็ close and apply ได้ละนะ close and apply คราวนี้เราก็มาดูที่ table view นะข้อมูลเข้ามาโอเค ตัว map แล้วก็ตัว fact table โอเค มาดู relationship ในโมเดลของเรานะครับอันนี้มันก็ฉลาดมันก็รู้ว่าเนี่ยในนี้มี ADM 2 P code นะครับ ก็มาเชื่อมกับตัว P code ที่อยู่ในนี้ได้นะครับ ADM 2 P code คราวนี้เราได้ตัวโมเดลที่ถูกต้องละ เราก็กลับมาที่ report view ใน report view เดี๋ยวผมสร้างแบบง่ายๆก่อนเอา bar chart แบบปกติแบบนี้นะฮะ แล้วก็จาก dimension เนี่ย ผมเลือกตัว ADM 2 TH แล้วก็มาที่ตัว fact ตรงนี้เราเลือก value 1นะสมมุติเป็นจำนวนนักท่องเที่ยวหรืออะไรก็ได้นะครับเห็นไหมครับ เราเลือกมาเราก็จะได้เนี่ยตัวกราฟนี้ออกมานะหรือว่าเราจะทำเป็นระดับจังหวัดก็ได้ อันนี้เป็นระดับของอำเภอเลยนะครับทำอีกสักอันหนึ่งระดับจังหวัดเนี่ยเรารู้ว่าตัว ADM 1สมมติเอาชื่อภาษาไทยนะ แล้วคลิกตรงนี้เห็นไหมครับ เราก็เห็นกระบี่พังงาภูเก็ตสงขลาแล้วอันนี้ติ๊ก value 2 เข้าไปเราก็จะได้เนี่ยข้อมูลระดับของจังหวัดนะครับ ซึ่งในที่นี้คราวนี้เรามาสร้างแผนที่ละ แผนที่เราจะต้องใช้ตัวนี้นะครับ ที่เรียกว่า shape map นะครับ shape map ตัวนี้นะครับ ถ้าเครื่องเราไม่ได้โชว์นะครับ เราจะต้องมาตรงนี้ เพราะว่ามันยังเป็น preview feature อยู่นะครับ มาที่ไฟล์แล้วก็มาที่ options and settings ตรงนี้ แล้วก็ไปคลิกที่ Options แล้วก็มาที่เนี่ย Preview Features ตรงนี้ แล้วก็ในนี้มันจะมีตัวบนสุดเลย Shape Map Visual นะครับ เราต้องติ๊กตัวนี้แล้วก็โอเคไปนะฮะ อันนี้สมมติของเครื่องผมมีอยู่แล้วผมก็คลิกเนี่ย เป็น Shape Map นะครับ คราวนี้พอได้อย่างนี้มาเราก็เลือกเลย สมมุติว่าผมจะเอาระดับของอำเภอนะครับ ผมก็ติ๊กตรงนี้นะครับพอติ๊กไปมันดันขึ้นเป็น แผนที่ของอเมริกา เพราะณตอนนี้ Power BI ไม่รู้จักรหัสที่อยู่ในคอลัมน์นี้นะครับงั้นก็ไม่เป็นไรนะครับ มันขึ้นมาแบบนี้ เราก็มาติ๊กตรงนี้นะครับ Format ตรงนี้ แล้วตรงนี้เนี่ยจะมีเห็นตัว Map Settings ตรงนี้ก็คลิกไป เห็นไหมครับ มันจะ default ว่าเป็น US เนี่ยเราก็เลือกเป็น Custom Map เพราะในนี้ยังไม่มี Map ภาษาไทยในระดับของอำเภอเนี่ย เราก็คลิกตรง Custom แล้วก็ไป browse หาไฟล์ที่เรา export มาจากตัว mapshaper นะครับ ก็คือตัวเนี้ย Map Topo JSON ของเราเนี่ยก็คลิกไป เห็นไหมครับ คราวนี้เราจะเห็นเป็นรูปจังหวัดของเราเรียบร้อยสวยงาม และคราวนี้นะครับเราจะเลื่อนตัวนี้จาก Legend เนี่ยให้มาเป็น Location เป็น Location เสร็จคราวนี้เราก็จะเอาตัว value 2 แล้วกันมาที่ color saturation คราวนี้เราจะได้เนี่ย ตัวสีนะครับ สีเข้มก็คือค่าเยอะ สีอ่อนก็คือค่าน้อยนะครับเนี่ยของตัวแผนที่ออกมานะฮะ นี่คือวิธีการ สร้างตัวแผนที่นะครับอันนี้ผมซูมให้ใหญ่ๆหน่อยนะฮะ และถ้าเราจะดูเฉพาะสงขลาเราก็สามารถใช้ตัว map ตัว bar chart ตรงนี้นะครับ เป็นตัวฟิลเตอร์ก็ได้คลิกตรงนี้เห็นไหมครับคราวนี้มันจะมีเฉพาะ สีที่เป็นสงขลามาดูภูเก็ตนะครับก็เป็นแบบนี้ แล้วตัวพวกนี้ถ้ามันเล็กนะครับ จะให้มัน auto zoom ก็ได้นะครับ เรากลับมาคลิกที่ format ตรงนี้ map setting มาดูซูมตรงนี้ ถ้าผมคลิกตรงนี้ auto zoom นะครับ เดี๋ยวดูเห็นไหมครับ ตอนนี้ภูเก็ตมันก็จะซูมเองอัตโนมัติ ผมกลับไปที่สงขลา นะครับ มันก็จะมาซูมเฉพาะของสงขลาดูกระบี่ นะครับ พังงาแบบนี้ นะฮะ พวกนี้เราก็ลองไปเล่นดูได้ หรือว่าตรงนี้ไม่ auto zoom เราจะเป็นเนี่ยถ้าไม่ auto zoom ก็จะเห็นของทุกจังหวัด จะเป็น manual zoom ก็ได้นะครับ คลิกไปนะครับ แล้วคราวนี้เราก็ใช้พวก ตัว scroll ตัวเมาส์ได้ อย่างเช่นเนี่ยผม scroll up scroll down เนี่ย ตรงนี้ก็เป็นแบบ manual zoom นะครับ เลื่อนไปเลื่อนมาสงขลา นะครับ เนี่ยพวกเนี้ยเลื่อนได้นะครับ อันนี้ผมก็ drag นะครับลาก แบบนี้ นะฮะแค่นี้เราก็จะได้ตัวแผนที่นะครับ ระดับอำเภอของจังหวัดที่เราเลือกนะครับ มาสร้างอยู่ในตัว Power BI เดี๋ยวไฟล์ Power BI ตัวนี้ผมจะแชร์ไว้ให้ด้วยในลิงก์ที่อยู่ใน description ด้านล่างนะครับ ก็ลองเอาเทคนิคเหล่านี้ไปประยุกต์ใช้งาน กับงานของท่านดูนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ